ครับวันนี้ผมหมอประกาศิตนะครับ หมอเป็นหมอทางด้าน เวชศาสตร์ผู้สูงอายุนะครับ วันนี้นะครับหมอจะขอ เล่าประสบการณ์นะครับ แล้วก็อยากจะขอ ฝากนะครับ ในเรื่องที่คิดว่ามีความจำเป็นมากๆนะครับ ใน การดูแลผู้สูงอายุในสังคมผู้สูงอายุในปัจจุบันนี้นะครับ ขอฝากเอาไว้ว่านี่จะเป็นทางรอดที่เหมาะสมนะครับ ในสังคมไทยปัจจุบันนะครับว่าเราจะดูแลผู้สูงอายุยังไง ให้ทั้งมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ สามารถอยู่รอดได้นะครับ แล้วก็มีความประหยัด มีความคุ้มค่า มีความเหมาะสมนะครับ แล้วก็สุขภาพจิตที่ดีด้วยนะครับ หมอขออนุญาตฝากเอาไว้ 4อย่างนะครับ ที่จะทำให้เรารอดได้นะครับ ก็คือ1การแพทย์ทางไกลนะครับ แล้วก็อันที่2ก็คือสูงวัยที่อยู่ในบ้านนะครับ3นะครับ แล้วก็มีการทำงานเพื่อสังคมนะครับ แล้วก็4นะครับ เป็นคนที่คนอื่นนิยมนะครับ โดยการเป็นคนเลี้ยงง่าย นะครับ ขอฝากเอาไว้4อย่างนะครับ ขอสั้นๆนะครับ เอาพูดอันดับแรกนะครับ ก็คือการแพทย์ทางไกล การแพทย์ทางไกลเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่หมอคิดว่าตอนนี้มีบทบาทอย่างมากนะครับ ในการดูแลผู้สูงอายุนะครับ เพราะว่าผู้สูงอายุแล้วจริงๆแล้วเนี่ย เป็นบุคคลที่ เดินทางเข้าถึงการรักษาเข้าถึงโรงพยาบาลหรือเข้าถึงสถานพยาบาลเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ เนื่องด้วยทาง ด้านการเดินทางทางด้านปัจจัยทางร่างกายนะครับ แล้วก็ ปัจจุบันเนี่ยบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยก็มีไม่ค่อยพอนะครับ ถ้ามีเพียงพอหรือว่ามีเหมาะสมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยแพทย์เนี่ยหรือว่าบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยควรที่จะเข้าถึงผู้สูงอายุเอง นะครับ แต่ว่าเนื่องจากมีไม่เพียงพอนะครับ เราก็คือใช้การแพทย์ทางไกลนะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า telemedicine นะครับ การสื่อสารครับโดยใช้อุปกรณ์สื่อสารครับ ช่วยให้เราสามารถสื่อสารกันได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ในการพูดจาสื่อสารพูดคุย นะครับ แพทย์กับผู้สูงอายุก็คือคุยกันได้นะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยก็คือประเมินเบื้องต้นได้ แม้ว่าจะไม่ได้จับต้องตรวจร่างกาย แต่ว่า ก็สามารถที่จะสื่อสารคุยกันได้นะครับ แล้วผู้สูงอายุก็ สามารถที่จะวัดความดันนะครับ มีอุปกรณ์วัดความดันที่บ้าน แล้วก็ติดตามกับแพทย์ได้นะครับ การแพทย์ทางไกลเป็นทางออกนะครับ ที่เหมาะสมในสังคมปัจจุบัน นะครับ แล้วก็อันดับสองก็คือสูงวัยที่อยู่ในบ้านนะครับ ก็คืออยากจะให้ ผู้สูงอายุเนี่ยครับ หรือว่าลูกหลานเนี่ยมองว่า เมื่อผู้สูงอายุอายุมากขึ้นแล้วเนี่ยการที่จะใช้ชีวิตอยู่นะครับ การที่จะดูแลผู้สูงอายุเนี่ย สิ่งที่เหมาะสมที่สุดเนี่ยคือในปัจจุบันนะครับในภาคของสังคมไทยโดยส่วนใหญ่นะครับก็คือควรที่จะ ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านตัวเองนะครับ ปรับปรุงบ้านตัวเองให้เหมาะสมนะครับมีระบบการจัดการก็คือมีคนที่จะมาดูแลผู้สูงอายุนะครับสามารถที่จะเข้าถึงผู้สูงอายุได้เมื่อผู้สูงอายุประสบเรื่องฉุกเฉินนะครับ อาจจะมีระบบ กริ่งเตือน การติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับหรือการจัดเวรมาดูแลผู้สูงอายุ หรือการฝากบอกเพื่อนเพื่อนบ้านนะครับให้แบบช่วยกันสอดส่องดูแลอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีระบบที่ประเทศไทยเนี่ยทำได้ดีกว่าต่างประเทศเยอะมากนะครับเพราะว่าเราเป็นสังคมที่ เอาใจใส่กันนะครับเราก็จะสามารถที่จะทำให้ระบบเนี่ย จัดการเรื่องนี้ได้นะครับสูงวัยในถิ่นสูงวัยในบ้านเนี่ยก็คือปรับบ้านให้มีความเหมาะสมนะครับเช่นติดตั้งราวบันได ราวจับในห้องน้ำนะครับติดตั้ง พื้นนะครับไม่ให้ลื่นนะครับ ปรับปรุงบ้านนะครับอาจต้องลงทุนหน่อยแต่ว่า คุ้มค่าแน่นอนครับใช้ได้ไปตลอดนะครับให้ผู้สูงอายุอยู่บ้านที่เขาคุ้นเคยอยู่กับญาติพี่น้องอยู่กับลูกหลานที่ เขารักนะครับ และมีระบบการเข้าถึงผู้สูงอายุที่เหมาะสมนะครับแล้วเขาก็จะสามารถที่จะอยู่บ้านได้อย่าง มีความสบายใจแล้วก็ประหยัดปลอดภัยด้วยนะครับต่อไปนะครับก็คือมีงานเพื่อสังคมนะครับ ในผู้สูงอายุที่สามารถที่จะเข้าถึงสังคมได้เป็นคนที่ติดสังคมเนี่ย หมอคิดว่าผู้สูงอายุที่มีสุขภาพดีนะครับเท่าที่หมอเจอมา จากการทำงานมาเป็น10 ปีเนี่ย คนที่มีสุขภาพจิตดีเนี่ยคือคนที่ คิดเพื่อคนอื่นนะครับเป็นคนที่คิดเพื่อแบ่งปัน บางคนเนี่ยมีประสบการณ์ชีวิตมากบางคนเป็นผู้เชี่ยวชาญมีความรู้เป็นครูบาอาจารย์นะครับ หลังเกษียณเนี่ยก็ไปเป็นอาสาสมัคร นะครับถ่ายทอดวิทยาการถ่ายทอดความรู้นะครับให้คนอื่นให้ คนรุ่นลูกรุ่นหลานเพื่อนฝูงนะครับ ให้เขาได้มีความรู้ให้มีถ่ายทอดประสบการณ์ที่มีคุณค่านะครับเป็นวิทยากรที่ดีเลิศนะครับแล้วก็ มีจิตใจจิตอาสาเนี่ยสุขภาพจิตของสูงอายุคนนั้นเนี่ยก็จะ ดีมากมีความภาคภูมิใจนะครับแล้วสุขภาพกายก็จะดีตามมา จากที่หมอดูแลคนไข้กลุ่มนี้เขาจะมี เหมือนจะมีพลังชีวิตที่เยอะกว่าคนอื่น มากครับแต่เขาก็เป็นคนที่ใครๆก็อยากจะเข้าหานะครับ ถัดมาครับเรื่องสุดท้ายก็คือ ทำตัวเป็นคนเลี้ยงง่ายนะครับ ผู้สูงอายุที่ ที่จริงๆแล้วก็คือควรจะเป็นคนที่เลี้ยงง่ายทุกๆคนครับแม้ว่าจะมีลูกมีหลานคอยดูแลนะครับมีคนบริวารคนรับใช้ดูแลเนี่ย นะครับ คนที่ไม่มีใครดูแลหรือว่าคนที่ ต้องมีพึ่งพา หน่วยงานของภายนอกหน่วยงานของรัฐในการดูแลเนี่ย <coughs> การที่เป็นคนเลี้ยงง่ายเนี่ยเป็นมีความสำคัญอันดับหนึ่งเลยนะครับที่ทำให้ เราเนี่ย นะครับ มีปัจจัยอย่างอื่นได้เพียบพร้อมนะครับถ้าเราเป็นคนที่เลี้ยงง่ายนะครับใครๆก็อยากจะเข้าหาใครๆก็อยากจะดูแลเรานะครับสังคมไทยเป็นสังคมที่เราไม่ทอดทิ้งกัน นะครับเพราะจิตใจเรามีความเอื้อถึงคนอื่นจิตใจเราเป็นคนที่มีความให้ครับมีการรู้สึกให้ อันนี้คือแตกต่างจาก ทางตะวันตกนะครับที่เขาจะพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก นะครับคนไทยเนี่ยพึ่งพาตัวเองได้ยิ่งดีแล้วก็มีจิตใจที่ให้ด้วยเนี่ยสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่น่าอยู่ที่สุดแล้วนะครับ แล้วถ้าเราเป็นคนที่ผู้สูงอายุเป็นคนที่เลี้ยงง่ายเนี่ยเราก็จะอยู่ได้อย่างแบบ ไม่ต้องมีความวิตกกังวลนะครับว่าจะขาดแคลนปัจจัยสี่ทรัพยากรอะไรยังไงการเข้าถึงเนี่ยสังคมไทยเนี่ยเข้าถึงค่อนข้างง่าย นะครับแล้วเราก็เป็นคนที่ ทำตัวเป็นคนเลี้ยงง่ายผู้สูงอายุนะครับแล้วก็จะได้รับปัจจัยสี่จะได้รับการดูแลนะครับ ยังไงก็ฝาก keyword เอาไว้4ข้อนะครับ ในสังคมผู้สูงอายุปัจจุบันเนี่ยครับ นะครับก็คือ1นะครับ ต้องมีเรื่องการแพทย์ทางไกลนะครับ2นะครับ มีเรื่องสูงวัยที่อยู่ในบ้านนะครับ3มีการงานนะครับเพื่อสังคมนะครับแล้วก็4นะครับ ให้คนนิยมนะครับ ทำตัวเลี้ยงง่ายนะครับ ไงฝากเอาไว้นะครับ ขอให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพจิตและสุขภาพกายแข็งแรงนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ